光る雲を突き抜け Fly away。
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่วงโชว์พาวนะครับ รายการอวดของโชว์ของของกินของใช้อินเทรนด์ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสหรือว่าอะไรอะไรออกใหม่ๆนะครับ เราก็จะมาอยู่ในช่วงโชว์พาวอันนี้นะครับ สำหรับช่วงโชว์พาวคลิปนี้ เราจะมาย้อนวัยกันนะครับ ไปประมาณ สามสิบ ปีที่แล้ว คนอายุรุ่นรุ่นเดียวกับผมนะครับ น่าจะคุ้นเคยคุ้นรู้จักกันดีนะครับ กับสมุดสะสมสติกเกอร์ดราก้อนบอลนะครับ มันกลับมาอีกแล้วอันนี้แต่ว่าอันนี้จะไม่ค่ายไม่ใช่ของเครือยูโรนะครับ จะเป็นของค่าย จี ทู Production เป็นค่ายใหม่แล้วนะครับ กลับมาย้อนวัยกัน มีทั้งสมุดสะสม อ่าแล้วก็เป็นสติกเกอร์นะครับ คราวนี้จะไม่ใช่แบบ เป็นมาในกล่องขนมโดเรมอนนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเป็นซองการ์ดโดยเฉพาะเลย เอาละครับ เรามารีวิวกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ มาดูตัวสมุดสะสมสติกเกอร์กันก่อน สำหรับในยุค สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ เราจะคุ้นเคยในรูปแบบที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนนะครับ แล้วก็เปิดออกมา แต่คราวนี้จะเป็นเหมือนแบบรูปแบบเป็นสมุดนะครับ เป็นแนวตั้งแบบนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปดราก้อนบอลแบบนี้ ดราก้อนบอลภาคภาค Z นะครับ dragonball Z มาดูด้านในครับ นี่คุ้นหน้าคุ้นตาไหม ดูดูตัวปกก่อนครับ หลังปกเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ไม่ไม่เป็นช่องเหลี่ยมๆเลยนะ อันนี้มันจะแปะยังไงเนี่ย ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องแกะซองมาดูนะครับ ว่ารูปแบบสติกเกอร์มันจะเป็นแบบไหน อ่าแบบนี้จะเป็นช่องเหลี่ยมๆที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ เนี่ยแต่ว่าจะเป็นรูปแบบนี้อีกแล้วนะครับ ที่เป็นแบบ die-cut เป็น shape ต่างๆ ไม่รู้ว่าตัวสติกเกอร์มันจะ die-cut มาให้แบบนี้เลยหรือเปล่า อ่าเป็นช่องๆแบบนี้นะครับ มีประมาณ มีกี่หน้าไอ้มีกี่สติกเกอร์นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ มีต้องสะสมสติกเกอร์หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าชิ้น สี่สิบเก้าแผ่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีให้สะสมแลกของรางวัลอะไรแบบยุคเก่าๆนะครับ ยุคนั้นมีให้แลกแบบโอ้โหเพียบเลย ทั้งเครื่องเกมทั้งของเล่นอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เหมือนให้สะสมเล่นๆกันเฉยๆ อ่ะจบในตัวสมุดสะสมแล้วนะครับ เรามาดูตัวซองสติกเกอร์กัน นี่ครับ อันนี้คือผมซื้อเป็นเซตนะครับ เซตหนึ่งเซตหนึ่งมากับหนังสือกับสติกเกอร์สามแผ่นนะครับ ไอ้สามแผ่นสามซอง สามซองนี้นะครับ อืม แล้วก็ผมก็ซื้อเพิ่มมาอีก สี่ซอง เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ ก่อนครับ แกะซองกันเลยปั๊บฉีอืม หนึ่งซองจะมีสติกเกอร์กี่ใบวะ โอ้เยอะเหมือนกันนะ นี่หมดแล้วนะครับ เอามาดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งซองจะได้สติกเกอร์ห้าใบนะครับแบบนี้ ตัวสติกเกอร์ก็ดูโอเคนะครับดูแบบมีมีคุณภาพดี อ่าเดี๋ยวเรามาลองแกะกันหลายๆซองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับตอนนี้เราก็แกะมาครบนะครับ ทั้งหมดสติกเกอร์ทั้งหมด เจ็ดซองนะครับเราก็จะได้นี่นะครับ ออกมาเยอะแยะเลยทีเดียวแล้วก็ผมสังเกตว่านะครับไอตัวที่เป็น die cut นะครับ ที่มันเป็นเป็น shape die cut นะครับ มันน่าจะเป็นประมาณนี้ มันจะเป็นสติกเกอร์ใสนะครับเดาเอายังไม่ได้แกะนะครับ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มแปะกันเลยครับ อ๋อลืมบอกไปอันนี้เขาแถมมาให้นะครับมันจะเป็นโปสเตอร์ดราก้อนบอลนะครับเป็นรูปเดียวกันกับหน้าปกนี่เลย แล้วก็นี่อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าให้แปะหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ เป็นเนื้อโปสเตอร์อย่างดีเลยครับโอเคเลย มาเริ่มแปะกันครับ แปะไปเลย โอเค มา อ่าได้หนึ่งรูปนะครับ อ่ะต่อไป ตัวอะไรดี อ่ะอันนี้ดีกว่า โงกุลนะครับเบอร์สิบหก อ่าเป็นภาพต่อเป็นภาพใหญ่เลยนะครับ เบอร์สิบหกอันนี้นะแกะอ่า แปะให้ชิดติดขอบนะครับ จะมีเส้นของมัน อันนี้น่าจะอันเดียวกันมั้ง อ่าสิบแปดนะครับเป็นภาพต่อทันที อ่าแกะแปะเลย โอ้นี่ ต่อได้แบบพอดีเลยนะครับพอดีเป๊ะเลยไม่เหลื่อม อ่ายังมีอีกนะครับอันนี้เบอร์สิบเจ็ด โอ้อันนี้มา มาหลายรูปเลยทีเดียวรูปนี้ มาหลายชิ้นส่วน เบอร์สิบเจ็ดแปะปั๊บเล็งให้แม่นๆนะครับ ให้เส้นมันต่อกัน อ่าได้แล้ว อืมอย่างแจ่ม อันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะไม่มีเหลือแล้ว ต้องเป็นรูปอื่นแล้วล่ะ เอาเป็น อ่ะยาจิโรเบ้ ส่วนล่างของยาจิโรเบ้นะครับ เบอร์สี่สิบหกไปสกไกเชีย อ่าอยู่ตรงนี้นะครับยาจิโรเบ้อ๋อถั่วเซียนอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวเราก็จะได้แปะหน้านี้ไปเลย อ่า อันนี้ครับที่เราเดาเอามันต้องใช้อยู่แล้วล่ะมันต้องเป็นสติกเกอร์เคลียร์ใสนะครับ อ่ามาดูจะหน้าตาเป็นยังไง มันจะไม่ die cut รอบๆนี้นะครับมันจะเป็นแบบ die cut เป็นสี่เหลี่ยมไปเลย อ่ามา เราก็เล็งให้มันตรงๆหน่อยนะครับ ให้มันพอดีกับรูป อ่า แม่นไหม อ่าแปะเรียบร้อยแล้วครับสติกเกอร์ใสนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ก็เรียกว่ายุคยุคสมัยนั้นนะยังไม่มีรูปแบบสติกเกอร์แบบนี้นะครับที่เป็นใสๆจะเป็นทึบๆอย่างเดียวเท่านั้นอันนี้เป็นรูปแบบใหม่เลย นี่มีสติกเกอร์แบบเลเซอร์ด้วยนะครับโอ้โหเจ๋งปะล่ะ อืมแวววาวแวววาว แกะทั้งแกะมาทั้งหมดเจ็ดซองนะครับมีเลเซอร์แค่อันเดียวเนี่ยแหละ แปะลงไปเลยปั๊บ อ่าได้แล้วค่อยๆไถรีดมันไปนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นฟองอากาศ นี่ เงางามเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็แปะครบแล้วนะครับ เจ็ดซอง อ่ะนี่ครับเศษซากสติกเกอร์ทั้งหมดเอ่อมันเจ็ดเจ็ดซองนะครับซองละห้า เจ็ดห้าสามสิบห้า ก็สามสิบห้าใบนะครับสติกเกอร์ที่เราแปะ นี่ครับเศษซากซองแต่ว่ามันจะมีผมได้นะครับเจ้านี่ครับ เจ้านี่ซ้ำมาตัวหนึ่ง แย่ละสงสัยต้องหาแลกซะแล้ว ก็เห็นว่ามันจะมีกลุ่มในเฟซนะครับที่เอาไว้แลกเปลี่ยนการ์ดไอ้สติกเกอร์ที่ซ้ำเนี่ยนะครับ ก็ดูโอเคดีนะ อ่าเดี๋ยวเรามาเปิดนะครับ สติกเกอร์ที่เราแปะไปทั้งหมด อ่า หน้าแรกไม่มีนะครับนี่ โอ้โห ภาพคืนวันอันมีความสุขในวันเก่าๆนะครับกลับมาเหมือนเดิมเลยครับ ได้นำมาแปะสติกเกอร์แบบนี้เหมือนย้อนวัยไปเมื่อเด็กๆเลยครับประมาณป ห้า ป หก ได้นะครับตอนนั้นสามสิบกว่าปีมาแล้ว อ่า เราต้องหาชิ้นส่วนมาแปะให้ครบครับ อ่าจากนี้ผมก็ต้องไปหาซื้อแบบเป็นซองๆนะครับซองละสิบเก้าบาทหรือว่าจะเห็นว่าเห็นว่าเขามีขายเป็นแบบกล่องเลยนะครับ กล่องรู้สึกจะห้าสิบซองไม่แน่ใจ ต้องลองติดตามดูนะครับ นี่ อันนี้เลเซอร์นะครับ ก็อันนี้ผมผม pre-order มานะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้เปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการแบบทั่วไปนะครับจะจำหน่ายเฉพาะคนที่ pre-order เท่านั้น เห็นว่าเปิดมาสองรอบแล้วครับ ก็รอแบบเปิดอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งก่อน อ่าอันนี้เป็นสติกเกอร์ใสนะครับ จะมาแปะเป็นดวงๆแบบนี้ จะไม่ใช่แบบเป็นเหลี่ยมๆทึบๆนะ ฮะมี coming soon ด้วยจะมีเล่มสองหรือไงเนี่ย หมดแล้วครับ อ่ะก็จบคลิปรีวิวสมุดสะสมสติกเกอร์ Dragonball Z นะครับ ซึ่งแบบเอ้ยเจ๋งอ่ะทำให้แบบรู้สึกย้อนกลับไปถึงวัยเด็กนะครับ วัยแห่งความมีความสุขในการสะสมสติกเกอร์เอาสติกเกอร์มาเขี่ย มาเขี่ยกันแบบนี้นะครับเด็กๆตอนนี้น่าจะไม่แน่ใจว่ามีการละเล่นแบบนี้หรือเปล่านะครับตอนนั้นเขาต้องเขี่ยสติกเกอร์เพื่อกินสติกเกอร์กันเนี่ยแหละ ก็เสียดายแค่อย่างเดียวนะครับว่าไม่มีการสะสมแล้วแลกของรางวัลเหมือนยุคนั้นนะครับอันนี้เหมือนแบบมาให้สะสมเล่นๆให้พอหายคิดถึงเท่านั้นเนี่ยมีแค่เนี้ย แล้วก็จบไปนะครับ แต่ว่าก็โอเคแหละ ก็แค่นี้ก็มี happy มีความสุขแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย